สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย ก็กลับมาถึงประเทศไทยแล้วนะครับ เหนื่อยหน่อยเจ็ตแลกนิดนึง แต่ก็โอเคนะครับ ก็ตื่นเต้นนะที่ได้กลับบ้านนะ ก็ผมก็ยังยืนยันนะ ไม่มีประเทศไหน ที่ผมอยากอยู่เท่ากับประเทศไทยนะ แน่นอนมันก็มีปัญหาของมันนะนะ แต่ประเทศนี้ประเทศที่ยังประเสริฐที่สุดนะครับ ก็อยากฝากทุกคนเอาไว้นะ หลายคนถามผมผมไปอเมริกาคราวเนี้ย ผมไปทำอะไรกับท่านอ้น คงไม่ต้องบอกนะว่าท่านอ้นเป็นลูกชายใครนะ คงรู้กันหมดแล้วนะครับ ก็จะมาเล่าให้ฟัง นะถ้าใครอยากรู้เกี่ยวกับท่านอ้นนะ แล้วผมได้ไป เจอแล้วคุยแล้วทำอะไรกับท่าน แล้วท่านเป็นคนยังไง หลายคนก็บอกผมว่า ทอมอย่าพูดเรื่องนี้เลยดีกว่า อันตรายไม่ดีหรอก ผมเห็นว่าอันตรายไม่ดีตรงไหนเลย ที่จะมาชมนะครับ สุภาพบุรุษคนนี้ที่ผมได้ไปเจอที่อเมริกา ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอบอกเอาไว้นะว่า ท่านอ้นเนี่ย เจอผมปุ๊บเนี่ย เราก็เป็นเพื่อนกันมาสักพักแล้วนะ สิ่งแรกที่เขาบอกผมตลอดก็คือว่า พี่ทอมเขาเรียกผมว่าพี่นะ อย่าเรียกผมว่าท่านได้ไหม นะครับเขาเป็นคนอย่างนี้นะ เขาบอกว่าอย่าเรียกผมว่าท่านได้ไหมครับ เรียกผมว่าน้อง หรืออ้นอย่างเดียวก็ได้ พี่ทอมก็อายุมากกว่าผม ผมก็เป็นคนที่ผมนับถือ บอกไม่ได้หรอกนะครับท่านอ้น เราต้องให้เกียรตินะกับตระกูลของท่าน เพราะพี่ทอมครับถ้าคุณอยากให้เกียรติผมอย่างแท้จริงนะก็เรียกผมว่าน้องก็แล้วกัน บอกเอางี้ก็แล้วกันอ้นนะ ท่านอ้น ขอเรียกว่าคุณได้ไหมเขาบอกว่า พี่ทอมครับยังไงผมก็เรียกพี่ว่าพี่แล้วนะเรียกผมว่าน้องก็ได้ นี่คือสิ่งแรกที่ผมประทับใจนะกับสุภาพบุรุษคนนี้นะครับ คือเขาไม่ถือตัวเลย ไม่ยักโส นะไม่มี อะไรที่ทำให้ผมเห็นเลยว่า เขาถือตัว ก็เป็นสิ่งแรกที่ผมประทับใจ กับคนที่ชื่ออ้นเนี่ยนะครับคุณอ้นท่านอ้นนะ ผมก็ยินดีผมเรียกเขาน้องนะเขาเรียกผมว่าพี่ แล้วว่าผมไปเจอเขาได้ยังไง ก็ น้องอ้นเนี่ยนะครับหรือคุณอ้นเนี่ยนะ เขาเป็นคนที่อยู่อเมริกามานานนะครับแล้วคนที่เก่งนะ เก่งยังไงเหรอ สิ่งแรกนะเขาเป็นทนายนะ ที่อเมริกา จบ จี ดับเบิลยู นะ George Washington University ที่ ดี ซี นะ แอล แอล เอ็ม แล้วก็ได้ เจ ดี นะครับ เจ ดี ก็คือ Juris Doctorate นะ แต่ที่เขาเก่งคืออะไร เขาสอบผ่านการเป็นทนายเนี่ยที่รัฐนิวยอร์กเลยนะ ไม่ธรรมดานะการที่คนเราจะสอบเป็นทนาย ได้ที่รัฐนิวยอร์กเนี่ย ลูกชายของอดีตประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดีเนี่ยจอห์นเอฟจูเนียร์เนี่ยนะ สมัครเพื่อจะผ่าน การเป็นทนายที่นิวยอร์กเนี่ยสิบครั้งนะกว่าจะสอบผ่าน จะได้เห็นว่ามันยากแค่ไหนการเป็นทนายที่นิวยอร์กเนี่ย แต่ ท่านอ้นเนี่ยนะครับหรือคุณอ้นหรือน้องอ้นเนี่ยนะ เขาสอบผ่านแล้วก็เป็นทนายใน law firm ที่ใหญ่ ที่นิวยอร์ก นอกจากนั้นก็เป็นทนายที่รัฐฟลอริดาด้วยนะ ก็ประทับใจในความเก่งของเขาเพราะไม่ใช่ธรรมดานะครับที่ คนเราจะสอบผ่านการเป็นทนายที่นิวยอร์กได้เนี่ย ก็ประทับใจสิ่งที่สอง สิ่งที่แรกคือเขาไม่ถือตัวเลยกับสิ่งที่สองคือเขาเป็นทนายที่มีฝีมือ แต่ที่ผมประทับใจที่สุดคืออะไร คือการเขาอยากให้กลับ กับสังคมไทยที่อเมริกา อ่ะผมจะมาเล่าให้ฟังเขาทำอะไรมั่งนะจะได้เข้าใจว่าผม กำลังจะทำอะไรกับเขา หนึ่ง ที่ผมไปเจอเขาคราวนี้เพราะเขากำลังจะมาทำบุญที่วัดไทยอันหนึ่งที่ในนครลอสแอนเจลิส ผมก็ถามว่า น้องอ้น เวลาไปทำบุญให้วัดไทยที่ นู่นที่นี่ในอเมริกาเนี่ย วัดเนี่ยเขาจ่ายค่าใช้จ่ายให้ไหมเขาจ่ายค่าตั๋วให้ไหมหรือเขาจ่ายค่าตั๋วให้ไหมอะไรเงี้ยเพราะเวลาคุณไปเนี่ยคุณก็ ไปเรียรายเงินหาเงินเข้าวัดได้เยอะนะ สิ่งแรกที่เขาเขาตอบเลยนะครับคือ ไม่มีทางนะพี่ทอม ที่ผมจะไปคิดตังวัด หรือคิด ตังหรือทำอะไรหรือมีค่าใช้จ่ายที่ต้องเกิดขึ้นจาก วัดพวกนี้ที่อยากเรียรายเงินเพื่อทำบุญให้กับคนไทย ก็ประทับใจมากนะเพราะเราทำมานานได้ยัง นะครับ เขาก็บอกว่า เขาไปด้วยจิตใจเขาอยากไปช่วยสังคมไทย แล้วก็เรียรายเงินให้กับวัดแต่ละวัดในอเมริกาเนี่ยเป็นแสนแสนเหรียญแล้วนะเป็นล้านล้านเหรียญแล้ว ก็ประทับใจสิ่งที่สาม ก็เขาเป็นคนที่ใจบุญ อยากไปทำงานให้กับวัดไทย ในอเมริกา นอกจากนั้นผมก็ถามว่า แล้วน้องอ้นทำอะไรบ้างครับอย่างอย่างอื่นที่เป็นการกุศลเนี่ย บอกผมมีมูลนิธิครับพี่ทอม มูลนิธินี้ก็คือมูลนิธิอะไร เขาออกตังเองนะควักตังเองจากการที่เขา เป็นทนายนะครับ เพื่อจะหาทุนให้เด็กไทย ที่เติบโตที่อเมริกา ที่อาจจะขาด ทุนการศึกษา ขาดค่าหนังสือขาดค่าการเรียน เขาก็ตั้งมูลนิธินี้เลยนะแล้วก็ควักตังตัวเองก็มีคนบริจาคมั่งอะนะ แต่เขาบอกทุกบาททุกสตางค์เนี่ยไปในมูลนิธินี้หมดเลย เป็นไงครับน่าประทับใจมากคนเนี้ย เขาช่วยคนไทยที่นู่นครับโดยที่ข่าวพวกนี้เงียบนะเขาไม่ได้ออกมาโปรโมทอะไรเลยไม่ได้พูดอะไรเลยแต่เขาทำผมก็ถามว่าที่มาเจอพี่นี่คืออะไร หรืออยากทำอะไรกับพี่อะไรก็บอก และสิ่งที่ผมอยากทำเนี่ยคืออยากฝากพี่ทอม ให้ช่วยไปบอกคนไทยว่าผมพร้อมแล้วที่จะช่วยคนไทย ที่เมืองไทยเอง ช่วยชาวนา ช่วยธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่เมืองไทย ที่สนใจจะนำสินค้า มาเปิดตัวในอเมริกา ผมบอกแปลว่าอะไรครับอ้น น้องอ้น เขาบอกเขาเนี่ย รู้จักกับร้านอาหารไทยเยอะมากที่ อเมริกา รู้จักคนไทยเยอะมากที่อเมริกา เขาอยากใช้การที่เขารู้จักเนี่ย นำสินค้าไทยดีๆนะ มาเปิดตัวในการที่เขาจะเป็น คนที่ไปจัดกิจกรรมให้ตามร้านอาหารไทย เราก็วางสินค้าบนร้านอาหารเขาบอกเขาได้คุยกับร้านอาหารไทยเยอะมากที่นู่น พอร้านอาหารไทยที่อเมริกาเนี่ยยินดีแล้วก็พร้อม ที่จะ รับสินค้าไทย มาเปิดตัว มาใช้ในครัวของร้านอาหารไทย แล้วก็ให้ฝรั่งรู้ ว่าของไทยดี เขาก็ example นะ แต่เขาบอกเขาไม่เข้าใจเลยอย่างกับซอสศรีราชาเขาบอกเขาเคยเห็นผมทำวิดีโอเกี่ยวกับซอสศรีราชา ที่คนเวียดนามเนี่ยเอา ของคนไทย แล้วมาตั้งแบรนด์เอง แล้วร้านอาหารไทยก็วางซอสศรีราชาของคนเวียดนาม บอกเขาได้คุยกับร้านอาหารไทยเยอะมากว่าถ้ามีสินค้าศรีราชาดีๆจากเมืองไทยเนี่ยก็ยอมเปลี่ยนมาใช้ของคนไทย ที่เขาจะใช้บารมีของเขานี่แหละช่วยคนไทย เป็นไงครับผู้ชายคนนี้ ก็ผมประทับใจนะ ผมก็มองว่าสิ่งที่เขาอยากทำเนี่ยมันอันตรายกับ ตัวผมหรือคนไทยยังไง เมื่อเขามีจิตใจที่ดีที่อยากช่วยสินค้าไทย เราก็ควรจะรับไอเดียนี้แล้วก็ควรจะพัฒนากัน ผมก็เลยบอกเขาเอาสิเดี๋ยวพี่จะช่วยให้ เดี๋ยวพี่จะกลับมาเผยเผยแพร่สิ่งที่ท่านอ้นอยากทำ แล้วก็ชวนคนไทยนะครับให้นำสินค้า ให้คุณอ้นเนี่ยเป็นทูตนะทูตสินค้าไทย เพื่อไปขายในอเมริกา นี่แหละครับคือคนที่ชื่อว่าท่านอ้น หลายคนก็ถามผมเรื่องนู้นเรื่องนี้นะเดี๋ยวเก็บไปก่อนเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง แต่วันนี้อยากเปิดแค่นั้นเนี่ยเพราะหลายคนถามผมมาว่า ตกลงผมไป ร่วมอะไรหรือทำอะไรกับท่านอ้น ก็ผมอยากให้สิ่งที่อ้นเนี่ยนะ เขาอยากให้มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้น คืออยากให้เขาใช้ฝีมือเขา ใช้บารมีเขานะครับ ช่วยนำสินค้าไทยไปเปิดตัวที่อเมริกาเพราะนี่เป็นสิ่งที่ทำบุญมากนะ นะครับก็นี่คือ เรื่องสั้นๆนะที่ผมได้ไปเจอ ท่านอ้นนะคุณอ้นหรือที่เขาบอกให้ผมเรียกเขานะน้องอ้น นะครับ เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้านะผมจะส่งข่าวให้อีกทีหนึ่ง นะครับก็ จะได้รู้ไว้นะครับว่าสุภาพบุรุษคนนี้ เขาอยู่อเมริกาได้ดีไม่มีปัญหาอะไรเป็นทนาย อยากมีจิตใจช่วยสังคมไทยที่นู่นแต่ตอนนี้มีจิตใจอยากช่วยสังคมไทยที่เมืองไทยแล้ว ก็ฝากนะครับถ้ามีอะไรดีๆผมจะมาบอกนะครับ ก็โอเคครับผมนี่คือสั้นๆนะครับ